สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาชมอาหารเย็นของพวกผมนะครับ มีอู้กับปูพี่น้องของแซ่บเลยนะครับ ย่างกระเพาะหมูนะครับผม
แล้วก็ยาง
แล้วก็ตำบักหุ่งครับส้มตำครับ เมนูรสเด็ดของเรานะครับ เราจะมีเมนูสุดยอดอีกเมนูหนึ่งนะครับรับรองว่าพี่น้องเห็นแล้วอยากกินแน่นอน เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมเมนูเด็ดของผม เมนูเด็ดก็คืออีปูนานะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวแม่ย่างไฟหอมๆยามนี่ครับยามหนาวนี่มันมันครับ
สุกแล้ว
หอมสุกแล้วไปเอาจานมาใส่ลูกไปเอ้ยผลคักขนาดเลยพี่น้องจำกระดองมันเนาะข้าวเหนียวจำเป๊ะจำเป๊ะคักปันอย่างเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อกินน้ำกันครับ อาหารอีสานสไตล์บ้านๆของเฮาเนาะปูนาครับนะย่างไฟครับ สักระยะหนึ่งแล้วสุกแล้วล่ะครับผม อือหือมีแต่ตัวเมียครับเบิ่งท้องมันครับตัวเมียมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ มีตัวผู้ตัวหนึ่งครับตัวนี้กล้ามใหญ่ๆตัวผู้ครับ ถ้าตัวเมียก็ท้องเป็นแบบนี้ครับผมแซ่บแน่นอนครับรับรองเอาลูกเอาเลยลูกหยิบใส่เลยน้องพี่อ่ามืดหน่อยนะครับ อยู่ข้างนอก ไฟโซลาร์เซลล์ของเราอ่า เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยครับผมไปข้างในเลยครับ ครับผมเพื่อนๆครับ มากินข้าวกันเลยครับทีนี้นะครับ กับเมนูเด็ดๆ เมนูเด็ดๆของพวกเรานะครับ
แม่ไก่ปูน่ะ
มีอู้กับปูนะครับ ครับ
เดี๋ยวพี่มันเย็นก่อน
อูอู้กับปูเป็นตัวนำนะครับโอ้โหย่างกระเพาะหมูอีปูจี หรือว่าย่างไฟผักสดๆตำมะฮุงนะครับ เป็นพระเอกของงาน
นี่นี่นี่
ก็มาพร้อมครอบครัวwangkham family ของเรานะครับวันนี้แซ่บๆเลยไปลุยกันเลยครับผมอ๋ออีปูใส่ส้มตำมาลูกมันต้องกินกับนี่ลูกนี่
หนูชอบกินปูปลาร้า
เหรอนี่ไงหนูก็มานั่งทางนี้เนี่ย
ไม่หายแล้วละ
กินข้าวไหมเหรอ
อืม
ไม่หายแล้วละ
กรอบ ตำหุ่งกรอบ
ไข่มันเหรอเนี่ย
ปลาบวงฟังแล้วลูก
จิ้มมันมันอ่ะ
เราซ้อนหรือเปล่า
มันมันเหรอนี่
อืมจิ้มเอา
พ่อถ้าพ่อใส่ไม้มันจะกรอบกว่านี้
อืม เหรอ กรบกบไปบอก
โอ้ เอาอันนั้นมาจิ้ม
อืมอืม
แล้วปูน่ะ ที่หนูมันที่หนูแช่อยู่นั้นอ่ะ
มันจะเผ็ดเลย
สลัดแก้วบ่
อืม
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 แม่แกะขามันนั่นน่ะจะกิน
อืม แซ่บมากๆเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ ปูกับปูมีปลาดุกผมเลยเนี่ย นะผมมีปลาดุกใส่แกงผมผักขี้ส้มกี่ขมให้ไก่ครับ อือหือดูนะ ผักขี้ส้มครับพี่น้องเสียวน้ำให้หน้าครับ เคยกินบ่เคยกินบ่ทุกเจ้า ดูนะ อ่าก่อนใหญ่แท้ ครับ อืม
เฮ้ยกินแบบนี้มันจะไม่อยาก
สมอำลำ
นี่แหละนี่ลูกนี่
ส่วนผักขี้ขมมันสิขมนะกินสมนี่แซ่บครับ แกงปลาหน้าหนาวนี่ปลาครับปลายัง อืมอีปูแล้วอีปู อือหือ แซ่บแซ่บแซ่บพูดนะ ลงส้มตำอีกแล้วบ่ลูก ส้มตำปูอะไรนะปูย่าง
จะผักด้วยลูก
อืมกินผักด้วย
เนาะ อืม
เนี่ยโชว์ปูหน่อยโชว์ปูหน่อย อืม
ผักอร่อยอันนี้
ชอบไหม
อร่อยไม่ได้ขม
ไม่กิน
ไม่ขม
กินผักลูก
ไม่กินกับ
อ่ากินเลยกินเลย
ไม่ชอบกิน กินกับตัว
ตัวเมียครับ เลยพี่น้อง
ตัวที่กากเลย
โอ้ยมันขนาดเลยเอ้ยยำ อืม จี้ใส่เกลือจืดๆก็แซ่บแล้ว
พ่อแกะตัวนี้ให้หน่อย ตัวที่หนูเอามันไปลงส้มตำเนี่ย
ไปจอมกุ้งย่ำหนาวพี่น้องเอ้ยแต่กับปูมายิง อ๋อ
เพราะตัวที่หนูเอาลงส้มตำเนี่ย
อืม นี่เหรออืมตัวผู้อ่ะ อ๋อ ครับ
กันเลย
ว่าเขาย่ำหน้าแต่ก่อนเนาะ
เพิ่งใส่ข้าวหน่อยลูก
อืมแซ่บพี่น้อง แนะนำเลยครับผม กระเพาะหมูย่างเตาถ่านด้วยครับเด้อ มักดีๆใส่กระเทียมมาครับหอม เคี้ยวกึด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 ชอบ ส้มตำกับเบิดเกลี้ยงลิ้น ผักสดๆหมด อ่อมกระปู อืม อยู่สองคนพี่น้องเอ้ย สอนผักขี้สมนะครับ ขี้สมขี้ขมให้ไก่ <laughs> สมอำลำ สไตล์อาหารอีสานบ้านๆเฮา อืม บ่ได้หยาบเลยพี่น้องผ่อนปล่อย ต่อด้วยกระเพาะหมูมันนะ กระเพาะหมูย่างเตาถ่าน แซ่บหลาย อ่า อูกระปูนะครับ มีหดกระดอง ชัดเจนของแท้พี่น้องเลย แซ่บแห้งแซ่บแห้ง เออกินอีปูแซ่บกันแล้ว นะครับ ของแซ่บ
มันมันมัน
มันนะ หน้านี้มันมันอร่อยอยู่แล้วปูนะครับ อร่อยมากๆเลยพี่น้องเอ้ยอิ่มเอเล่วันนี้ครับผม เอาแรงของเฮามื้อนี้นะครับสุดยอดเลยเบิดครับอย่างใส่ อย่างอ่ากระเพาะหมู ปูกับปูตำบักหุ่งครับผมพี่น้อง ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟัง wangkham family นะครับช่องน้อยๆครอบครัวของเรา กับกิจวัตรประจำวันกินข้าวกินน้ำกิจกรรมอันนี้ยำนี้ นะครับ สบายๆ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ